เคยไหมครับคุณผู้ฟัง ที่อยู่ดีๆ ก็หงุดหงิดกับอะไรเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น ปากกาที่เขียนไม่ลื่น โทรศัพท์ที่ต้องกดหลายรอบกว่าจะพิมพ์ได้ หรือกาแฟที่อุ่นแค่ครึ่งแก้วแล้วก็เย็นลงไวเหลือเกิน เรามักมองความไม่พอใจพวกนี้เป็นเรื่องเล็ก แต่ในมุมของเศรษฐกิจและนวัตกรรม มันคือเชื้อไฟของการเปลี่ยนโลก ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟัง สู่เข้าใจคนเข้าใจธุรกิจพอดแคสต์ พอดแคสต์สำหรับชาวเราผู้กระหายใคร่รู้ กลไกเบื้องหลังธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจากการเข้าใจจิตใจคน วันนี้ผมมดแดงครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกข้อความที่ส่งมา ผมอ่านหมดเลยนะครับ แค่บางทียังตอบไม่ครบ เพราะงานกับลูกเล็กรัดตัวจริง ๆ แต่ทุกข้อความคือแรงใจเลยครับ ขอบคุณจริง ๆ หัวข้อวันนี้น่าสนใจมาก ทำไมความไม่พอใจเล็กๆ คือแรงผลักมหาศาลในระบบเศรษฐกิจ และแบรนด์ที่เข้าใจช่องว่างนี้ จะสร้างนวัตกรรมที่โดนใจที่สุด ลองนึกภาพดูครับ ทุกผลิตภัณฑ์ที่เรารัก มันเกิดจากความรำคาญบางอย่างในชีวิตใครบางคนเสมอ สตีฟ จ็อบส์เคยหงุดหงิดกับโทรศัพท์ที่ต้องกดปุ่มเยอะเกินไป เจฟ เบซอสรำคาญที่ต้องขับรถไปซื้อหนังสือ หรือแม้แต่คนที่สร้างเทปกาวโพสิตเขาก็แค่ไม่ชอบเวลาที่กระดาษโน้ตหลุดง่ายเกินไป ความไม่พอใจเล็กๆ เหล่านี้ ถ้าอยู่ในมือของคนที่มองเห็นมันเป็นโอกาส มันจะกลายเป็นแรงผลักเศรษฐกิจระดับโลกได้เลย เพราะระบบเศรษฐกิจไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยความพอใจ แต่มันขับเคลื่อนด้วยช่องว่างระหว่างสิ่งที่เป็น กับสิ่งที่คนอยากให้เป็น เมื่อช่องว่างนี้เกิดขึ้น มันคือพื้นที่ของนวัตกรรม คือช่องว่างที่คนมีสายตาไว มองเห็นก่อนใคร แล้วลงมือแก้มัน คุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับ ถ้าเราสามารถฝึกตาให้ไวกับความรำคาญเล็กๆ แทนที่จะบ่นหรือยอมชินกับมัน เราก็อาจจะเป็นคนที่เห็นนวัตกรรมถัดไปก่อนใคร เพราะในโลกธุรกิจ นวัตกรรมไม่ได้เริ่มจากไอเดียใหญ่ แต่มักเริ่มจากความไม่สบายใจเล็กๆ ที่มีคนกล้าเอามันไปแก้จริงจัง ใน part ต่อไป ผมมดแดงจะชวนคุณผู้ฟังไปดูว่าทำไมความไม่พอใจถึงมีพลังมากกว่าความสุข และทำไมมนุษย์จึงถูกออกแบบให้ขับเคลื่อนด้วยมันในเชิงเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม แล้วคุณจะเห็นเลยครับว่า เบื้องหลังนวัตกรรมทุกอย่าง คือความไม่สบายใจเล็กๆ ที่ไม่มีใครอยากทนกับมันอีกต่อไป แล้วเจอกัน part ถัดไปครับ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับ ในเชิงจิตวิทยาและเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม ความไม่พอใจหรือ pain point เล็กๆ มันมีพลังมากกว่าความสุขหลายเท่าเลยครับ นักเศรษฐศาสตร์ ชื่อแดเนียล คานามัน ผู้ได้รับรางวัลโนเบล จากงานวิจัยเรื่อง Prospect Theory อธิบายว่า มนุษย์เราเกลียดความสูญเสียมากกว่าที่จะรักผลกำไร หรือพูดง่ายๆก็คือ เรารู้สึกแย่กับการเสียเงิน 100 บาท มากกว่าความสุขที่ได้เพิ่มมา 100 บาท ลองนึกภาพตอนซื้อกาแฟแก้วโปรดครับ ถ้าวันนี้ร้านประจำของคุณขึ้นราคาแค่ 10 บาท เราจะรู้สึกหงุดหงิดได้ทั้งวันเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าอีกวันหนึ่งเขาลดราคา 10 บาท เรากลับไม่ได้รู้สึกดีเท่ากัน นั่นแหละครับคือ loss aversion กลไกทางจิตที่ทำให้ความไม่พอใจมีพลังมาก เพราะสมองเราถูกออกแบบมาให้ระวังสิ่งที่อาจเจ็บปวด มากกว่าการไล่หาความสุขใหม่ ทีนี้พอเอามามองในมุมธุรกิจ บริษัทที่เข้าใจจิตข้อนี้ จะรู้เลยว่า การสร้างผลิตภัณฑ์ที่ช่วยลดความเจ็บปวดเล็กๆ มันมักจะทรงพลังมากกว่าการพยายามเพิ่มความสุข ดูอย่าง Apple ครับ เขาไม่ได้เริ่มจากคำถามว่าจะทำให้คนมีความสุขขึ้นยังไง แต่เริ่มจากคนรำคาญอะไรเวลาต้องใช้เทคโนโลยี โทรศัพท์มีปุ่มเยอะเกินไปใช่ไหม งั้นตัดมันออกให้หมดเลย การตั้งค่ามันยุ่งเหรอ งั้นออกแบบให้ทุกอย่าง intuitive นั่นคือจุดเริ่มของ iPhone หรือ Netflix ไม่ได้เกิดจากการอยากให้คนสนุกมากขึ้น แต่เกิดจากความรำคาญตอนต้องขับรถไปคืนแผ่น DVD ที่ร้าน เจ้าของบริษัทตอนนั้นโดนค่าปรับคืนแผ่นช้า ก็เลยคิดขึ้นมาว่าทำไมมันยุ่งยากแบบนี้ จากความไม่พอใจนั่นแหละ Netflix เกิดขึ้น เห็นไหมครับ นวัตกรรมแทบทั้งหมด เกิดจากการขจัดความไม่พอใจเล็กๆ ไม่ใช่การสร้างความสุขใหม่จากศูนย์ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมในระบบเศรษฐกิจ Pain Point จึงมีค่ามากกว่า Pleasure Point เพราะมนุษย์ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยความสุขอย่างเดียว แต่ถูกผลักด้วยความอยากหนีจากความไม่สบาย มันคือแรงผลักที่ทรงพลัง ลึกและต่อเนื่องกว่า เพราะเมื่อคุณหงุดหงิดกับอะไรบางอย่าง คุณจะคิดถึงมันซ้ำๆจนกว่ามันจะถูกแก้ไข และถ้ามีแบรนด์ไหน กล้ามาแก้มันให้คุณ คุณจะจำแบรนด์นั้นได้แม่นยิ่งกว่า คนที่เคยให้ความสุขชั่วคราวซะอีก ใน part ถัดไป ผมจะพาคุณผู้ฟังไปดูว่าบริษัทที่เข้าใจช่องว่างของความไม่พอใจ เขามีวิธีสังเกตมันยังไง และทำไมบางบริษัทถึงจับจุดได้แม่นยำยิ่งกว่านักวิจัยตลาดหลายร้อยคน
<laughs> พักหายใจลึกๆสักนิดครับ และเตรียมเข้าสู่ part ที่ 3 part ของสายตาอัจฉริยะที่มองเห็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่แค่บ่นแล้วปล่อยผ่านไปเฉยๆ
คุณผู้ฟังครับ คำถามสำคัญไม่ใช่ว่า คนไม่พอใจกับอะไร แต่คือ ใครมองเห็นความไม่พอใจนั้นก่อน ในโลกของการตลาด แบรนด์ที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ มักไม่ได้มีเทคโนโลยีล้ำกว่าใคร แต่มีสายตาที่ไวต่อความรำคาญของผู้คนมากกว่า ลองคิดถึงไดสันสิครับ ใครจะไปเชื่อว่าเครื่องดูดฝุ่น จะกลายเป็นนวัตกรรมระดับโลก จุดเริ่มต้นของเจมส์ไดสันคือความไม่พอใจ กับเครื่องดูดฝุ่นที่แรงดูดตกหลังใช้แป๊บเดียว เขาเลยรื้อมันออกมาดูแล้วถามตัวเองว่าทำไมเครื่องดูดฝุ่นถึงต้องมีถุง แค่คำถามเดียวนี้ กลายเป็นต้นทางของเทคโนโลยีไซโคลน ที่เปลี่ยนทั้งอุตสาหกรรมทำความสะอาดไปตลอดกาล หรือในโลกดิจิทัล แบรนด์อย่าง Line ก็เกิดจากความรำคาญที่คนญี่ปุ่น ติดต่อกันยาก หลังแผ่นดินไหวปี 2011 โทรศัพท์ล่ม อินเทอร์เน็ตไม่เสถียรแต่คนยังอยากสื่อสารกับคนที่รัก ความไม่พอใจนั้นกลายเป็นช่องว่างที่ Line เข้ามาเติมเต็ม ด้วยแอปแชทที่เบา ใช้งานง่าย และมีอีโมจิอบอุ่นหัวใจ <laughs> คุณเห็นไหมครับว่า จุดร่วมของพวกเขาคืออะไร ทุกแบรนด์ไม่ได้แค่ทำของใหม่ แต่แก้สิ่งเก่าให้หายรำคาญ ในทางเศรษฐศาสตร์ ช่องว่างแบบนี้เรียกว่า market friction คือแรงเสียดทานเล็กๆ ที่คนส่วนใหญ่ยอมทน แต่ในมุมของนวัตกรรม มันคือขุมทอง ใครมองเห็นก่อน คนนั้นได้เปรียบ แบรนด์ที่มีสายตาไวจะไม่มองลูกค้าเป็นกลุ่มเป้าหมาย แต่จะมองเขาเป็นมนุษย์ที่กำลังหาทางหนีจากความไม่สะดวกบางอย่าง และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ คนที่อยู่ใกล้ปัญหาที่สุด มักเห็นนวัตกรรมก่อนเสมอ อย่าง Uber ไม่ได้เกิดจากการวางแผนของนักเศรษฐศาสตร์ แต่มาจากชายสองคนที่ยืนรอแท็กซี่ในคืนฝนตก แล้วแท็กซี่ไม่มา หรือ Airbnb เริ่มจากเจ้าของห้องที่ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่า เลยเอาที่นอนเป่าลมมาปูให้คนเช่าพักในงานประชุม <laughs> มันเริ่มจากความไม่พอใจที่เล็กมากๆ แต่ถ้ามีใครมองเห็นมันชัด แล้วแก้มันตรงใจ โลกก็พร้อมจะตอบแทนด้วยตลาดที่ใหญ่จนคาดไม่ถึง เพราะนวัตกรรมไม่ได้เกิดจากการคิดในห้องประชุม แต่มันเกิดจากการฟังเสียงบ่น แล้วลงมือทำบางอย่างกับมัน ใน part ถัดไป ผมจะพาคุณผู้ฟังไปดูว่าทำไมบางแบรนด์ถึงเข้าใจความไม่พอใจเชิงอารมณ์ได้ลึกกว่าแบรนด์อื่น ทั้งที่เขาลูกค้าเองก็พูดไม่ออกด้วยซ้ำว่าจริง ๆ แล้ว เขาไม่พอใจอะไรกันแน่ <laughs> ตรงนี้เลยครับ คือความลับของ Empathy และเป็นสิ่งที่ทำให้บางแบรนด์กลายเป็นที่รักในใจคนมากกว่าที่จะเป็นแค่ตัวเลือกในตลาด
คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ยากที่สุดในการเข้าใจความไม่พอใจของลูกค้า ไม่ใช่การเก็บข้อมูล แต่คือการตีความความรู้สึกที่ลูกค้าเองยังพูดไม่ออก เพราะมนุษย์เรามักไม่ไปเกลียดสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างเดียว แต่เกลียดความรู้สึกที่สิ่งนั้นทำให้เกิดขึ้น เช่น เราอาจบ่นว่าร้านกาแฟช้า แต่จริง ๆ แล้วเราไม่ได้เกลียดความช้า เรารู้สึกถูกละเลย เพราะพนักงานไม่มองหน้าเราในขณะที่เรารอ หรือเวลาลูกค้าบอกว่าแอปนี้ใช้งานยาก เขาอาจไม่ได้หมายถึงปุ่มเยอะ แต่หมายถึงรู้สึกโง่ทุกครั้งที่ใช้งาน นั่นคือความไม่พอใจเชิงอารมณ์ที่ลึกกว่าระดับฟังก์ชัน หลายแบรนด์ตกหลุมพรางนี้ครับ คิดว่าลูกค้าต้องการเทคโนโลยีที่ดีขึ้น แต่จริง ๆ ลูกค้าอยากได้ความรู้สึกที่ดีขึ้น ยกตัวอย่างเช่นดิสนีย์ เวลาคนเข้าไปในสวนสนุก เขาไม่ได้แค่ไปเล่นเครื่องเล่น แต่เขาอยากรู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง เพราะฉะนั้นทุก detail เล็กๆ ตั้งแต่เสียงเพลงไปจนถึงรอยยิ้มของพนักงาน ถูกออกแบบให้ขจัดความไม่พอใจทางอารมณ์ ไม่ให้หลุดรอดเลยแม้แต่นิดเดียว หรืออย่าง Starbucks หลายคนคิดว่าความสำเร็จของเขาคือกาแฟ แต่จริงๆ Starbucks แก้ปัญหาทางอารมณ์ที่ลึกกว่านั้น พวกเขามองเห็นว่าคนเมืองรู้สึกโดดเดี่ยว จึงสร้างพื้นที่กลางที่อบอุ่น ให้ลูกค้ารู้สึกเหมือนเป็น third place ไม่ใช่บ้าน ไม่ใช่ที่ทำงาน แต่เป็นที่ที่มีคนเข้าใจเรา แบรนด์ที่เข้าใจ emotional pain point แบบนี้ จะไม่แข่งเรื่องราคาหรือฟีเจอร์ แต่จะเข้าไปอยู่ในใจลูกค้าแบบลึกและยาวนาน เพราะความไม่พอใจเชิงอารมณ์ มักไม่เสียงดังเหมือนเสียงบ่นแต่มันแผ่วเบาและอยู่ในสายตา อยู่ในน้ำเสียง อยู่ในท่าทาง ใครฟังเป็น เห็นเป็น คนนั้นจะเข้าใจมนุษย์มากกว่าใคร และนี่คือจุดที่ Empathy กลายเป็นอาวุธลับของธุรกิจ การฟังโดยไม่ตัดสิน การสังเกตโดยไม่รีบแก้ การอยู่กับความเงียบของลูกค้าจนเข้าใจสิ่งที่เขาไม่พูด เพราะบ่อยครั้ง สิ่งที่ลูกค้าต้องการจริง ๆ คือการเข้าใจมากกว่าการถูกโน้มน้าว ใน part ถัดไปครับ ผมจะพาคุณผู้ฟังไปดูว่า เมื่อแบรนด์เข้าใจความไม่พอใจเล็กๆ ได้ลึกพอ เขาจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นความผูกพันที่ทำให้ลูกค้าไม่อยากหนีไปไหนอีกเลย และคุณจะเริ่มมองเห็นว่าเบื้องหลังนวัตกรรมที่เราหลงรัก แท้จริงแล้วมันคือการเยียวยาความรำคาญของมนุษย์ ด้วยความเข้าใจที่ละเอียดอ่อน กว่าที่ตัวเราเองรู้ตัวอีกครับ
คุณผู้ฟังครับ เมื่อแบรนด์เข้าใจความไม่พอใจเล็กๆ ได้อย่างลึกซึ้ง สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมา ไม่ใช่แค่การขายของได้ แต่มันคือการสร้างความผูกพัน เพราะลูกค้าจะจำไม่ค่อยได้ว่าเคยซื้ออะไรไปบ้าง แต่เขาจะจำได้เสมอว่า รู้สึกยังไงตอนใช้มัน ลองนึกถึงครั้งสุดท้ายที่คุณใช้ของชิ้นหนึ่งแล้วรู้สึกว่า เออ มันเข้าใจเราจัง ไม่ว่าจะเป็นแอปที่ใช้งานง่ายแบบไม่ต้องอ่านคู่มือ หรือกระเป๋าที่เปิดปิดได้สะดวกตอนมือกำลังถือของเต็ม ความรู้สึกถูกเข้าใจแบบนี้ มันคือสิ่งที่สร้าง loyalty ได้ดีกว่าคูปองส่วนลดซะอีก ตัวอย่างที่ชัดมากคือ Google ตอนเริ่มต้น เขาไม่ได้ทำเครื่องมือค้นหาที่มีฟีเจอร์เยอะ แต่ทำให้ค้นหาได้เร็วและง่าย ซึ่งตรงกับความไม่พอใจที่คนมีตอนนั้นคือ เว็บอื่นช้าและรก Google เลยแก้ความรำคาญนั้นได้ตรงจุด จนวันนี้กลายเป็นชื่อที่แทนคำว่าค้นหาไปเลย หรือ Shopee ไม่ได้เริ่มจากอยากขายของเยอะที่สุด แต่เริ่มจากความจริงที่ว่า คนไทยไม่มั่นใจในการซื้อออนไลน์ พวกเขาเลยสร้างระบบชำระเงินแบบคุ้มกัน คืนเงินถ้าของไม่ตรง ซึ่งตรงกับความกลัวในใจคนอย่างแม่นยำ คุณผู้ฟังครับ พอแบรนด์เข้าใจความไม่พอใจและความกลัวได้ลึกพอ เขาจะไม่ต้องพูดขาย เพราะลูกค้าจะรู้สึกว่าถูกมองเห็นโดยอัตโนมัติ นั่นแหละครับ คือจุดที่แบรนด์เริ่มกลายเป็นเพื่อน ไม่ใช่แค่ผู้ขายของ และนี่เองคือพลังของ Empathy ในระบบเศรษฐกิจ มันแปลงพลังลบจากความหงุดหงิด ให้กลายเป็นพลังสร้างสรรค์ที่ผลักให้เกิดนวัตกรรมใหม่ ทั้งฝั่งลูกค้าที่อยากหนีความไม่สะดวก และฝั่งแบรนด์ที่อยากแก้มันให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ในทางเศรษฐศาสตร์ พลังนี้เรียกว่า motivated demand คือความต้องการที่ขับเคลื่อนโดยอารมณ์ ไม่ใช่แค่เหตุผล และบ่อยครั้งมันคือแรงผลักที่ใหญ่กว่าการโฆษณาหรือโปรโมชั่นใด ๆ เพราะสุดท้ายแล้ว ธุรกิจไม่ได้เติบโตจากการขายได้เยอะที่สุด แต่มาจากการเข้าใจความรำคาญเล็กๆ ของผู้คนมากที่สุด และทุกครั้งที่มีใครสักคนรู้สึกว่าชีวิตง่ายขึ้นเพราะสิ่งนี้ นั่นแหละครับ คือจังหวะที่เศรษฐกิจหมุนแรงขึ้น ไม่ใช่เพราะเงินไหลเวียน แต่เพราะความพอใจใหม่ถูกสร้างขึ้นมาแทนที่ความไม่พอใจเดิม ใน part สุดท้าย ผมจะชวนคุณผู้ฟังมามองภาพใหญ่ว่า เศรษฐกิจของทั้งโลก จริง ๆ แล้วหมุนด้วยความไม่พอใจเล็กๆ ของแต่ละคนอย่างไร และทำไมการสังเกตความไม่สบายเล็กๆ นั้น ถึงอาจเป็นกุญแจให้เราเห็นอนาคตของนวัตกรรมก่อนใคร
ถ้าคุณผู้ฟังลองมองรอบตัวตอนนี้ดีๆ เราจะเห็นเลยครับว่า ระบบเศรษฐกิจทั้งใบ มันขับเคลื่อนด้วยความไม่พอใจเล็กๆ ของมนุษย์จริง ๆ มนุษย์หงุดหงิดที่ต้องเดินไกล รถยนต์ก็เกิด หงุดหงิดที่รถติด รถไฟใต้ดินก็มา รำคาญเสียงโทรศัพท์หล่นแตก เคสซิลิโคนก็ขายดี เบื่อที่ต้องทำงานซ้ำๆ AI ก็ถูกสร้างขึ้น เรียกได้ว่าถ้าโลกนี้ไม่มีความไม่พอใจ เราคงยังจุดไฟด้วยไม้ขีดอยู่แน่ๆ เพราะทุกครั้งที่ใครบางคนรู้สึกว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ และไม่ยอมปล่อยให้คำถามนั้นจางไป ระบบเศรษฐกิจก็ขยับอีกหนึ่งก้าว นักเศรษฐศาสตร์บางคนเรียกสิ่งนี้ว่า เศรษฐกิจแห่งการบ่น คือระบบที่ขับเคลื่อนด้วยเสียงบ่นเล็กๆ ของผู้คน ที่แบรนด์ฉลาดนำมาแปลเป็นโอกาสทางธุรกิจ และที่น่าทึ่งคือ ยิ่งโลกพัฒนาเร็วเท่าไหร่ ช่องว่างแห่งความไม่พอใจก็เกิดเร็วขึ้นเท่านั้น เพราะความคาดหวังของมนุษย์สูงขึ้นเรื่อยๆ วันนี้เราบ่นว่าโทรศัพท์ร้อน พรุ่งนี้เราจะบ่นว่าแบตหมดเร็ว อีกไม่นานเราอาจจะบ่นว่าทำไมมือถือยังต้องชาร์จอยู่เลย และแน่นอนว่าจะมีใครบางคนลุกขึ้นมาแก้มัน แล้วกลายเป็นมหาเศรษฐีรุ่นใหม่ เพราะนวัตกรรมไม่ได้เกิดจากความโลภอยากได้เพิ่ม แต่มักเกิดจากความเบื่อที่จะทนอยู่กับสิ่งเดิม
ถ้ามองลึกลงไปอีกหน่อยนะครับ เราจะเห็นว่า ความไม่พอใจเล็กๆ เหล่านี้ ไม่ได้แค่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แต่มันยังเป็นแรงผลักให้มนุษย์วิวัฒน์ทางความคิด ทุกครั้งที่เราไม่พอใจกับความไม่ยุติธรรม เราสร้างระบบกฎหมาย ทุกครั้งที่เราไม่พอใจกับความไม่รู้ เราสร้างโรงเรียน ทุกครั้งที่เราไม่พอใจกับความเหงา เราสร้างเครือข่ายสังคมและชุมชน เศรษฐกิจที่เติบโตได้จริง คือเศรษฐกิจที่กล้ารับฟังความไม่สบายใจเล็กๆ ของผู้คน และธุรกิจที่ยั่งยืนที่สุดคือ ธุรกิจที่ไม่หยุดถามว่า อะไรที่ลูกค้ารำคาญที่สุดตอนนี้ คุณผู้ฟังครับ ความไม่พอใจไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว มันคือเข็มทิศที่ชี้ไปยังสิ่งที่ยังมีช่องว่างให้พัฒนา และทุกครั้งที่เราสังเกตมันด้วยใจที่สงบ เรากำลังเข้าใกล้คำตอบใหม่ของโลกธุรกิจเข้าไปอีกนิด ดังนั้น ครั้งหน้าที่คุณรู้สึกหงุดหงิดกับอะไรบางอย่าง อย่าเพิ่งบ่นแรงครับ <laughs> ลองหยุดหายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองว่าทำไมมันถึงรำคาญนักคำตอบอาจซ่อนนวัตกรรมถัดไปของคุณอยู่ก็ได้ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนมากนะครับ ที่อยู่ด้วยกันจนจบตอน ทุกคอมเมนต์ ทุกข้อความที่ส่งมา ผมอ่านหมดเลยจริงๆ และทุกครั้งที่ได้เห็นว่าคุณผู้ฟังรู้สึกได้คิดได้มองเห็นอะไรใหม่ มันคือรางวัลใหญ่ที่สุดของผมเลยครับ <laughs> แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเข้าใจคน เข้าใจธุรกิจพอดแคสต์ที่เราจะยังคงชวนกันมาส่องใจคน เพื่อมองเห็นหัวใจธุรกิจครับ ขอบคุณที่ฟังครับ